ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บให้อ้ายยืนอยู่สนามใจ
อย่าเฝ้าจบเกมไว้หลาย ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่
ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บ
ให้อ้ายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้หลาย
อย่า